ไอ้แมงดา
นี่คุณสดม
แกจะมาเรียกอาชาเป็นแมงดาไม่ได้นะ เขาไม่เคยขอเงินฉันใช้ ฉันเต็มใจให้เขาเอง
ฉันไม่น่าพลาดสร้างอพาร์ตเมนต์ให้เธอมีเงินนั่งกินนอนกินเลย
นี่ยังไม่หมดนะ ขนาดอพาร์ตเมนต์เก่าโดนไฟไหม้ก็ยังมีอพาร์ตเมนต์ใหม่ให้เก็บค่าเช่า ไหนจะหุ้นส่วนบริษัทที่ฉันได้จากแกรายเดือนอีก ฉันมีหน้าที่ใช้เงิน ฉันก็จะใช้เงินซื้อความสุขให้ฉัน ส่วนแกมีหน้าที่เป็นควายก็กลับกรุงเทพไปทำงานไป
ฉันจะให้ทนายของฉันฟ้องเอาสมบัติทุกอย่างที่ฉันเป็นคนสร้างขึ้น
ต่อให้แกจะไปฟ้องทนายหรือจะไปฟ้องผีพ่อแกนรกมาจัดการฉัน ฉันก็ไม่สนหรอก เพราะทั้งหมดมันคือสินสมรสที่ฉันสมควรได้ตามกฎหมาย ฉันจะใช้เงินแจกใครก็ได้ ไอติมคะ เหมาทั้งลำเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนแจกเงินค่ะ แจกเงิน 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 ร้านนี้ฉันก็เหมานะคะ เหมาเหมาเหมาร้านนี้ก็เหมาค่ะ ฉันเหมามันทั้งตลาดเลย
คุณลำพรครับ คุณลำพรอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ อย่าเอาเงินซื้อของเยอะสิ เดี๋ยวจะไม่เหลือเงินไว้เลี้ยงแมงดา ผู้ชายไม่มีศักดิ์ศรีอย่างแก เกาะผู้หญิงคราวแม่กิน มันไม่ได้หาง่ายๆนะลำพร
นี่ไอ้สะดม
อะไรแล้ว ไม่ได้แตะฉันหรอกคราวนี้ไอ้อ่อน <laughs>